ผลุดผอรออุดอ แปลว่าหลุดเข้า หรือออกโดยรวดเร็วมุดเข้าหรือออกก็ได้ ส่วนคำว่าผลุบ แปลว่าดำลงหรือมุดลง หรือแปลว่าลับหายเข้าไปโดยรวดเร็วก็ได้เนี่ยมี3คำนี้ มี3คำนี้ ที่อาจจะออกวนไปวนมาฝากไว้ด้วย นะฝากไว้ด้วยนะ ข้อที่5ตัวเลือกที่5บอกว่า รถบรรทุกชนประสานงากับ รถ10ล้อทำให้หญิงตั้งท้องตายทั้งกลม น้องๆคำว่าทั้งกลม น้องๆย้อนกลับไปตอนมัธยมต้น เราได้ศึกษาวรรณคดีเรื่องหนึ่งคือเรื่องศิลาจารึก หลักที่1จำได้ใช่ไหม ไม่กี่ปีเอง ไม่ได้เรียนใช่ไหมเราเรียนหลักสูตรเดียวกันใช่ไหมคะ ทั้งกลมแปลว่า ทั้งหมด ถูกป่ะเพราะฉะนั้นคำว่าหญิงตั้งท้องเนี่ย ตายทั้งกลมก็แสดงว่าตายทั้ง แม่และ ลูกในครรภ์ด้วยถูกป่ะตายทั้งกลม นะ โอเคคำตอบคือหมายเลข1แนวนี้แต่ว่าแนวเนี้ยจริงๆข้อสอบเรื่องการใช้คำอ่ะมันมีเยอะมากแต่ว่าวันนี้มันมีเวลาจำกัดครูคงไม่สามารถที่จะหยิบยกคำที่เคยออกข้อสอบมาให้น้องๆได้ทั้งหมดถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้เป็นการบ้านต่อไปสำหรับน้องๆม.4 แล้วก็ม.5 นะส่วนพี่ม.6 ที่กำลังจะสอบใน เวลาอันใกล้เนี่ยก็ลองทำข้อสอบย้อนหลังดู นะแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาทำข้อสอบย้อนหลังข้อสอบที่จะออกในปีนี้ข้อสอบไม่ได้เอาของเก่ามาออกแบบลอกมาถูกป่ะเขาก็อาจจะวนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องๆม.4 หรือม.5 ทำข้อสอบเก่ายิ่งทำได้เยอะเท่าไหร่น้องๆจะยิ่งมีคลังคำและความหมายในหัวเยอะขึ้นถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะไปเจอในการสอบปีต่อๆไปได้มากขึ้นด้วย นะเรื่องนี้ต้องค่อยๆศึกษาไปนะฝากไว้นะครับแต่ออกแน่นะ